สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ากระถินน้อยมาพร้อมกับเมนูอาหารสิงโตจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดก้อยขมจ้าก้อยขมเป็นก้อยเนื้อต่อนเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นเนื้องัวได้มาสดๆอันนี้มือพ่อเด้อจ้าพันสิว่ามือกระถินน้อยคือเหี่ยวแท้นี่มืออีพ่อจ้า มือที่แบบว่าต่อสู้เลี้ยงลูกมาจนใหญ่จ้า เฮาก็เอาเนื้อที่เฮาได้มานี่มาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำเนาะจ้ะวิธีการหั่นเนื้อก็คือให้หั่นตัดลายขวางเนาะจ้ะเนื้อมันจะบ่หยาบแล้วก็เคี้ยวง่ายเนาะ เนื้อส่วนที่ใส่มื้อนี้เป็นเขาเอิ้นเนื้อ เนื้อก้อนพ่อเอิ้นว่าเนื้อก้อนดำไหมคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ คันแทนาบ่หรืออิหยังสักอย่างแล้วก็เป็นส่วนของตับเนาะจ้ะกระถินน้อยขออภัยหลายๆเด้อจ้ะกระถินน้อยอาจจะบอกอันส่วนประกอบของงัวบ่ค่อยชัดเจนเนาะ อันนี้เป็นเพี้ยจ้ะน้ำเพี้ยของงัวเนาะเราก็สิเอาไปอูหรือว่าเอาไปต้มให้มันสุกเดือดเนาะจ้ะเพราะว่าเวลาเราไปกินมันจะได้แบบว่าบ่ท้องเสียจ้ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะส่วนประกอบของเรากระถินน้อยลืมบอกไปว่าอูเพี้ยเมื่อกี้ใส่น้ำดีลงไปนำเด้อจ้ะผักก็จะมีหอมเปรย์สะระแหน่ใบบักนาวหัวหอมผักชีต้นหอมเนาะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนการอ่าก้อยเนื้อค่ะก็เอาเนื้อที่เราหั่นไว้นี่ใส่ไปในกระชามเด้อจ้ะนี่มีสามสิบกีบนำจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นอาหารแบบอาหารดิบเนาะก็ขออภัยหลายๆสำหรับคนที่บ่กินดิบจ้ะ อันนี้ก็เป็นเพี้ยที่เราต้มไว้เราต้องให้มันเย็นก่อนเด้อจ้าแล้วจั่งเอามาเทลงในเนื้อเนาะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เนื้อนี่น้ำหนักครึ่งกิโลเนาะจ้าก็ใส่เกลือไปครึ่งช้อนแล้วก็ใส่ผงชูรสบ่ยั้งเลยค่ะ <laughs> คันผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่เด้อจ้าแล้วก็อันนี้เป็นพริกป่นเนาะจ้าความเผ็ดตามใจชอบของแต่ละคนเลย ถ้าจะให้ดีต้องเป็นพริกป่นที่คั่วใหม่ๆตำใหม่ๆเนาะจ้าข้าวคั่วก็เช่นกันจ้าคั่วใหม่ๆหอมๆใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมต่างๆเราเข้ากันเนาะอันนี้เป็นลักษณะเป็นเป็นก้อยขมแบบที่บ่ได้ใส่เลือดเนาะจ้ามันก็จะเป็นออกลักษณะที่แห้งๆนิดนึงเนาะ ถ้าสำหรับคนที่มักกินแบบใส่เลือดก็สามารถใส่เลือดงัวลงไปในตอนนี้ได้เลยเด้อจ้า หลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยเราชิมรสชาติก่อนเด้อจ้าเมื่อกี้พ่อก็ชิมให้เนาะก็คือรสชาติโอเคแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปคนตามท้ายจ้ะ เอ่อบ้านกระถินน้อยที่ขาดบ่ได้เวลาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็คือใบบักนาวเนาะจ้ะใบบักนาวเอามาซอยเป็นฝอยๆจ้ะเลือกเอาใบที่บ่แก่บ่อ่อนเกินไปเนาะมันจะเพิ่มความหอมความแซ่บให้ลาบก้อยเราจ้ะจากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งจ้ะ ถ้าภาษาผู้ไทยก็จะว่าคะลนจ้ะ คะลนให้เข้าเดียว คะลนคนให้เข้ากันประมาณนี้จ้ะ ตบท้ายด้วยลูกโดดจ้า จากนั้นเราก็ ตักเสิร์ฟในถาดของเราเลยจ้ะกินคู่กับผักต่างๆนานาช่วงนี้ผักกะเดาเริ่มออกดอกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องไปเก็บมาลวกมาต้มกินเด้อ สิมีผักชีจีนผักชีลาวเนาะที่ปลูกไว้จ้ะ รสชาติหรือว่าการปรุงนี่พ่อแม่พี่น้องสามารถปรับเปลี่ยนได้เด้อจ้าบางคนถ้าบ่มักขม ถามว่าใส่บักนาวได้บ่คือใส่ได้จ้าบ่ต้องใส่เพี้ยใส่ดีเนาะใส่บักนาวแทนจ้า มาเด้อมาเด้อมาแซ่บกับกระถินน้อยจ้ามื้อนี้ถ้าผู้ใด สนใจอยากได้ปลาร้าไปใส่ก้อยงัว <laughs> บ่แม่นจ้าไปไว้ใส่แกงใส่อ่อมเนาะสนใจโทรมาเบอร์นี้เลยจ้า ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สองเนาะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทน้ำหนักหนึ่งกิโลจ้า